สวัสดีครับผมเดี๋ยวได้มาทดสอบกีตาร์ไฟฟ้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Sterling นะครับ AX30D จะเป็น Sterling ที่เป็นทรง AX Series นะครับ ที่อยู่ใน range ราคากลางๆนะครับมือหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางๆ ตัวนี้ความพิเศษก็คือได้ความสวยงามของไม้ top แบบ Quill Maple นะครับปิกอัพทั้งคู่เนี่ยจะเป็น Dimazio จากโรงงานเลย แล้วก็ชุดคันโยกจะเป็น2เสาครับ สามารถโยกได้อิสระนะครับ selector จะเป็นแบบ 5 ทางนะครับผม1 volume 1โทน ตัวนี้ก็สภาพโดยรวมก็ค่อนข้างสวยนะครับผม ตัวนี้ตำหนิก็คือจะเปลี่ยนลูกบิดเป็นของโกโตะมา แต่ด้านตัวล็อกมันหายนะครับสำหรับสาย 1 ซึ่งทางร้านมีอะไหล่เป็นลูกบิดอีกชุดหนึ่งของยี่ห้ออื่นให้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยทางร้านเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ หรือจะเก็บโกโตะไว้เป็นอะไหล่ก็ได้นะครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ แค่เราจะล็อกสาย 1 ไม่ได้เฉยซึ่งในปกติเนี่ยสาย 1 มันก็ไม่ค่อยได้เพี้ยนอยู่แล้วนะครับ คันโยก <laughs> โอเคครับผม ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน ตัวนี้ใส่สายเบอร์ 10 นะครับ เริ่มจากเสียง clean ก่อนเลยนะ เมื่อกี้ปิกอัพตัว bridge นะครับแล้วไล่ขึ้นมาเนาะ ตัว bridge ที่ตัดคอย เพิ่มเสียงสักหน่อยนะครับ ตำแหน่ง medium นะครับ เสียงดีมากนะครับเล่นง่ายมาก ตำแหน่งที่ 4 นะครับ จะเป็นปิกอัพตัวนี้ตัดคอย มีความทะแวงพอสมควรนะครับ มีใกล้เคียงขนาดเลยนะ หรือว่าแก้ขัดได้เลยนะปิกอัพตัวนี้ปกติ single coil ที่ตัดมาจาก hum เนี่ย เสียงมันจะไม่ค่อยดีนะ แต่ตัวนี้คือดี ดีมากครับ ใช้ได้เลย มาเป็นตัว neck แบบไม่ตัดคอยนะครับ เล่นง่ายมากนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ลองใส่เอฟเฟกต์คอรัสกันสักหน่อย โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปเป็น overdrive นะครับ overdrive ก็ใช้ได้นะครับ เสียงก็โอเค เดี๋ยวมาลองเป็น high gain distortion แรงแรงนะครับเสียง หายห่วงเสียงดี นะครับ เสียงดีมากนะครับเสียงแตกโอเค มันขยี้สนุก ก็คือด้วยความที่ทรงตัวเนี้ยมันสรีระมันค่อนข้างจะเล็กนะครับ ช่วงยาวช่วงแคบมันน้อย และพอเราเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่ชินในช่วงแรกผมก็เช่นกัน หลุดบ่อยมากนะครับแต่รวมคือเป็นกีตาร์ที่ดีนะครับเล่นง่าย เสียงดีมากนะครับ คุ้มครับกับราคาส่งต้นๆ ตอนนี้มือสองขายไม่ถึง 15,000 นะครับ สนใจสอบถามได้ แค่ชุดปิกอัพนะครับ ราคาเกือบ 8,000 แล้วนะ ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย สำหรับตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ